ปี 60 ก็ท่วมอยู่ค่ะ
60ก็เข้ามาแบบนี้เลย
เข้ามาแบบนี้แต่ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ
อันนี้ถือว่าหนักสุด
หนักค่ะ
อันนี้มีอะไรเสียหายบ้างนี่พี่เบน
ไม่ มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเสียหายมั่งไปกับนะ
ยังประเมิน
ยัง
น้ำยังท่วมสูงอยู่ค่ะเพื่อนๆวันที่ 24 ตุลาคม 2565 ก็ยังใช้บริการพี่แอดคนเดิม พาชม ดงพองแต่วันนี้จะพา ขอให้พี่แอดอยู่ตรงวัดอ่ะตรงวัดอ่ะสวยวิหารอ่ะ ก็ไม่เหลือค่ะ แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของฟาร์มอะไรนะสิริปัญญาเขาสร้างสูง ก็คือ เขาก็รู้ว่ามีการท่วมเขาก็สร้างสูง บ้านดงพองนี้ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ใกล้เมืองจะเห็นว่ามีล่าสุดเห็นมีดาราเนาะพี่อาเนาะ พี่อะไรนะไม้ภัทรเดชเป็นพระเอกช่อง 7นี่ มาบริจาคข้าวของ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่โชคดีนิดนึง มีปุ๋ยควายเกรดเอด้วยนะเจ๊ก้อย สนใจบ่ สายปลูก เขาเป็นฟาร์มไง ก็พาทีมกิฟเวอร์ลงพื้นที่เพราะตอนนั้นกุ้งมาแบบจวดๆมาคนเดียววันนี้มาครบทีมครับ วันนี้พี่แอดพามาเส้นทางใหม่ค่ะเป็นทางที่จะไปวัดเกาะทองค่ะเพื่อนๆ น้ำเยอะจริงๆ ก็ยังมีชาวบ้านลุยน้ำ อ๋อมีรถตู้กล้าวิ่งด้วย
หญ้าอะไรก็ตายเน่าแล้ว
อันนี้มา รับถุงยังชีพเหรอครับ บ้านไกลปะ ลุยไปเล่นไป หลานน้องเขามารับถุงยังชีพ มีรถตู้ลุยน้ำมานะคะ และมีน้องหมาวิ่งตามรถตู้2ตัว มีน้องหมา2ตัว ทางนี้แห้ง โอ้ทางนี้น้ำไหลบ่านะคะข้ามถนนมา ไปไป ขึ้นไหมไปด้วยกันไหม มาอีกตัวหนึ่งกลับที่ไหนล่ะชวนกันมาหมดแก๊งเลยนะ
มัน มาทำหมันแล้วเนี่ย
โอ้น้ำไหลแรงอ่ะ ข้ามถนนเลยเพื่อนๆ
ไปแม่แพรรี่ แพรรี่ไปเดินแม่ ลงไหมเรา น่า
ดูดิ อันนี้วัดท่าลาดนะคะน้ำจากวัดท่าลาดเนี่ยสูงเสมอถนนจนน้ำล้นออกมา ข้ามไป
โอ้กำแพงพังเลย
ใช่ใช่น้ำซ้อโอ้โหนั่งสารบ้านนี้ต้องเสียเงินซ่อมกำแพง เพราะว่าน้ำซ้อเนาะ
ดัน
อันนี้คือความเสียหายอ่ะ น้องหมาก็สนุก โอ้ไหลแบบนี้เลย แล้วก็ถู ดูพี่เขาก็ กำแพงพังเลย โอ้ยไหลเข้าบ้านแรง ดูบ้านหลังนี้ เป็นแบบ เป็นรับน้ำเต็มๆเลยค่ะ
ข้างหน้ามีนกด้วยข้างหน้า
มีน้องนกมายืนต้อนรับ ไปซะละ ตรงนี้ก็ตื้นขึ้นตรงนี้รถวิ่งผ่านได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้อยู่ในเขตบ้านอะไรพี่อาจ ฮะนนทองหมดเลย อ๋อดงพอง
ดงพองทั้งหมด บ้านดงพองเลย
อ๋อยังเป็นเขตดงพองอยู่
นอกจากข้ามสะพานนะนี่ เป็นคนละหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ยังเป็นดงพองอีกซีกหนึ่งที่วันนั้นเราไม่ได้มา อันนี้สวนยางน้ำท่วม ฝั่งขวามือของกุ้งก็คือที่ทำการกำนันตำบลศิลานะคะเพื่อนๆ บ้านกำนัน โอ้
ลำน้ำพอง
เป็นคลองเหรอพี่อาจ
ใช่ลำน้ำพองนี่แหละ
ลำน้ำพอง
เดี๋ยวถ้ารถแบบนี้ยก
อ๋อถ้ารถแบบนี้เหมาะเลยเป็นรถแบบเหมาะมาช่วยน้ำท่วมเลย
อันนี้เขาบอกแค่
อ๋อ
ได้ รถคันนี้เข้าไปได้บ่ขึ้นมา
ไม่ท่านแน่ใจ โอ้นี่ระดับนี่ข้างหน้าเราคือน้ำพองเนาะพี่นี่คือลำน้ำพองนะคะเพื่อนๆ ดูสิสูงขึ้นมา
ลำน้ำพองแล้วนั่นอะไรเรือล่ะ
<coughs>
เรือ
ตรงนั้นวัดท่าลาด ระดับน้ำก็ยังสูงอ่ะ
วันนี้มาเส้นทาง
ไหลแรง วันนี้ก็มาเส้นทางใหม่นะคะเพื่อนๆ โอ้ยดูดิ แห
เจ๊ก้อย
เจ๊ก้อยจะหยุดหว่านแหก่อนใช่ไหม
เจ๊ก้อยจะสร้างภาพมา
ไหลเข้าไปหมด น้ำแบบไหลผ่านลำน้ำพองเนี่ย ท่วมจนล้นจนแบบว่าข้ามถนนนะคะเพื่อนๆทีนี้พอข้ามถนนมันก็เข้าหมู่บ้าน
ช่วงไหนที่เป็นทางโค้งมันก็จะเลยออกมาเลย
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คือพนังกั้นน้ำนะคะแต่กั้นไม่อยู่ค่ะ
มันสูงเกินพนัง
มันสูง นี่ขนาดว่าเขื่อนปล่อยน้ำลดลงแล้วนะ ถ้าไม่ลดนี่จะขนาดไหน อันนี้เป็นเดือนยังพี่อาที่เราท่วม วันที่5ใช่ไหม วันที่5ตุลา ถ้า5พฤศจิกาก็จะครบเดือน ที่ชาวบ้านดงพอง ประสบอุทกภัย ท่วมมาจากเมื่อเขื่อนปล่อยน้ำไง น้องหมาทักทายเฮ้ฮัลโหล How are you พี่หางฮัลโหล เล่นน้ำไหม พี่อาร์ตบอกว่า ตอนกลางคืนมีคนป่วยได้ใช้อะไรมารับพี่อาร์ต รถพยาบาลมาได้เหรอ อ๋อ ก็จะลำบากนะคะถ้ามีคนป่วยฉุกเฉิน นั่งเรือติหรือเอาอีแท็กมารับ เอาอีแท็กมารับแล้วค่อยส่งรถพยาบาลเนี่ยคือความลำบาก อ๋อรถพยาบาลต้องรออยู่กองอำนวยการ ช่วงนี้ใครที่ประสบอุทกภัยก็พยายามทำสุขภาพให้แข็งแรงอย่าป่วยเนาะ ห้ามได้นะ <laughs> ห้ามได้ ฮัลโหล พวกเราจะคุยกับหมารู้เรื่องนะคะ พวกเรา พวกเราเป็นพวกปากหมา
ว่ายังไม่รู้เรื่องเลย
พายเรือนี่มีเรือด้วย คุณตากับคุณยายใช้รถมาใช้เรือ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ในเขตบ้านดงพองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไป บ้านพี่เบนพี่เบนนี้เป็นพี่ที่เคยร่วมงานกันกับกุ้งนะคะเคยร่วมงานกันกับกุ้งกับแอด
สองคนที่เราจะมาบดใช่ไหมเนี่ย นี่
สองคนนี้
สองคนที่เราจะหลอกมาบด
เขาจะเอาไหม
เจ้าอยู่หรอก พอเป็นอาหารได้อยู่ คนเดียวเอา
อันนี้หมู่อะไรอ่ะพี่แอด หมู่10เหมือนกันโอ้หมู่10นี่กว้างเนาะ นี่ไงแพ้นี่ที่คอตัวตึงเนี่ย ลึกนะเนี่ย นี่นะคะพี่เบนคือผู้ประสบอุทกภัยอย่างแท้จริงนี่คือบ้านของพี่เบน ป๊าดไหลแหงคัก ทุก อันไหนนะคะ เนี่ยค่ะแล้วรอบหนึ่งมาบริจาคก็รอบหนึ่ง
แล้วกุ้ง ค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ปกติ ที่บ้านพี่เบนนี่ท่วมขนาดนี้ไหมพี่
ปี60ก็ท่วมอยู่ค่ะ
60ก็เข้ามาแบบนี้เลย
เข้ามาแบบนี้แต่ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ
อันนี้ถือว่าหนักสุด
หนักค่ะ
อันนี้มีอะไรเสียหายบ้างนี่พี่เบน
ไม่ มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเสียหายมั่งไปกับนะ
ยังประเมิน
ยัง
ไม่ได้แล้วเอาของทันไหม
ค่ะ ทันค่ะก็ค่อยขยับขึ้นมาค่ะ
ทันอยู่ใช่ไหม แล้วแต่พี่ก็นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่ค่ะ
ค่ะไฟฟ้าใช้ได้ไหม
ใช้ได้เมื่อเช้านี้มันระเบิดเขาก็มาช่วย คันทำแล้วค่ะ
อ๋อแล้วการเข้าห้องน้ำล่ะ
เข้าห้องน้ำข้างบนค่ะน้องปืนบายูตา
อ๋อเข้าได้ ห้องน้ำอะไรก็เข้าได้
เข้าได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่ที่อยู่ในบริเวณนี้ยังไม่มีใครอพยพออกไป
ยังค่ะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ได้แต่ถือว่าหนักที่สุด
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ได้ หนักที่สุดค่ะ
โอ้ค่ะค่ะนี่แหละค่ะเพื่อน
ดีแต่ว่าไม่มันไม่ ขึ้นมาเร็วๆค่ะมัน
ๆจ้ะ
ค่อยๆขึ้นมาค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วไอ้ประกอบอาหารอะไรยังได้อยู่
ข้างบนค่ะ
ข้างบนหมดเลยโชคดีว่ามีชั้นสอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอ้ค่ะก็ยังอยู่ในเขตดงพองดู
ค่ะ
น้ำแบบไหลเข้ามายังกับน้ำตก
อันนี้ลงแล้วค่ะคุณกุ้ง
นี่ลงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะลงแล้วค่ะ
มีหนักกว่านี้
ค่ะ
ปีนี้หนักสุด
หนักสุดค่ะ
ได้รับการเยียวยาจาก
รัฐบาล
ภาครัฐบ้างไหม
ยังค่ะยังแต่
ก็มีแค่ถุงยังชีพถุงอะไร
ค่ะเขาก็มาแจกเรื่อยๆค่ะ
ค่ะค่ะแต่ไม่มีแบบใจค่าเสียหงเสีย
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่ขนาดนั้นเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ถ้าใครที่รับผิดชอบได้ดูคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะในตรงนี้ปุ้งก็เพิ่งเคยเข้ามา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้แอดพาไปในดงพอง ตรงนู้นตรงวัดท่าลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอ้ยเห็นแล้วไทยโตนให้
ค่ะ
ขอบคุณพี่เบนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านนี้ไม่มีโอ่งลอยใช่ไหม
อันนี้จะเป็น เออ ไม่ใช่ไก่นะ
ชาวบ้านก็ลุยน้ำไปรับถุงยางชีพ วันนี้หาปลาไหมไม่ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะ ฮัลโหล
ไม่กุ้งไม่ว่ายน้ำ
โทร
ไอ้เลยบริจาคสิ
รับบริจาค
อืม
เขาอาจจะบริจาคทำศพให้กุ้งอะเดียว
พระเดินทางนี้แบบพญานาค
ใช่ใช่ พญานาคเล่นน้ำน่ะ ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาเล่นน้ำของจริง คือการขับรถอีแต๊ก ฝ่าน้ำท่วมนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนะเพื่อนๆพี่แอดเล่าให้ฟังว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่2คันคันพี่แอดกับอีกคันหนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆถ้าใครที่เป็นทาสหมารักหมานะคะ มีหมาที่ติดอยู่ถ้าใครจะเข้ามาช่วยที่บ้านดงพองให้พกอาหารหมามาด้วยก็ดีนะคะ เนี่ยน้องหมามีลูกหมาด้วยค่ะ พวกเราไม่เสียดายไม่ได้เตรียมอาหารหมามาไม่มีอะไรให้เลยลูก ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาในวิหารนะคะ พระเจ้าใหญ่แสนองค์หรือแสนตน กุ้งก็เรียกไม่ถูก ค่ะ เด็กๆแบบกระดิกหางดีใจแต่ว่าพวกเราอ่ะไม่ได้ติดอาหารหมามาเลยค่ะ คราวหน้านะลูกนะ แต่ก็น่าจะมีพระมีเด็กวัดเอาอาหารมาให้เพื่อนอยู่เนาะ หลายตัวเลยค่ะเขาก็หลบน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆ น้องสางเขียว น้องสายไหม กับเชฟก้อย ป่าไปต่อนะคะ วิหารชอบ เย้ วันนี้ลึกลึก วันนี้พี่แอนพามันลึก มาใกล้ปู่นะคะอันนี้ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมานะคะที่เราเคยถ่ายไว้ในคลิปที่แล้ว นี่ท่านได้เล่นน้ำจริงๆ เสียงดังๆ
สถานการณ์น้ำท่วมครับที่บ้านดงพองครับ วันนี้ก็มาเนี่ยทีมงานครับก็ เป็นเพื่อนชาวบ้านเนาะชาวบ้านเดือดร้อนก็มาช่วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ สีแบบ อันนี้เด็กๆเล่นน้ำ
เด็กหรือผู้ใหญ่
เด็กเล่นน้ำก็มีหลาน แนบด้วยนะคะ มีหลานคนขับรถเล่นอยู่ด้วยสนุกสนานม้วนบอ ม้วนบอ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณอ่ะมวน อันนี้คือบ้านแอดค่ะ บ้านน้องแอดคนที่พาเรามาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เลี้ยงลูกน้อยเดีย <laughs> เนี่ยเฉาก๊วยเฉาก๊วยเนี่ยโอ้ยอยากโดนมัด ถ้าทำไม่โดนมัดมันกระโดดขึ้นรถแล้วนะเนี่ย โอ้ยลอง เฉาก๊วยมานะแอด